ช่วงนี้เวลาออกไปเดินในหมู่บ้านก็จะเห็นต้นไม้หลายๆต้นนะคะ ออกผลนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ก็คือต้นแอปริคอทนะคะ ภาษาตุรกีเรียกว่า Kayısı ağacı Kayısı ağacı ต้นแอปริคอท ต้นแอปริคอท apricot tree ส่วนลูกแอปริคอทก็คือ Kayısı Kayısı apricot apricot และถ้าเราจะบอกว่ามีลูกแอปริคอทเต็มไปหมดเลยนะคะ ในภาษาตุรกีพูดแบบนี้ได้ค่ะ Dolu kayısı var Dolu kayısı var Dolu kayısı var แปลว่ามีแอปริคอทเต็มไปหมดนะคะ หรือในภาษาอังกฤษก็คือ There are full of apricots คำว่า dolu ตรงนี้นะคะ หมายถึงเต็มเยอะแยะนะคะ